นี่มาหักหน่อไม้นี่
ฮะหักหน่อไม้เหรอเนี่ยเหรอนี่
อืม
นี่ใช่ไหม
อืมหักเลย
หักเลยเหรอ
หักหน่อใหญ่แหนงใหญ่นี่
ไหนไงไหนไหนเอานี่เหรอ
นี่แขนงมันเออหักเลย
ขอตัวช่วยหน่อย
กำดึงแรง โอเคเอาตัวนี้ด้วยนี่นี่ นู่นไหนลูก
ฮะนี่เหรอ หักเลยเหรอ
ดึงเลยหัก แรงแรง แรงกว่านี้อีก
ว้ายมันแรงอะไรก็ไม่รู้
มันไม่กัดหรอก
พ่อถือ
วางพื้นก่อน
หนูกลัวมอสมันกัดอะเอามา
อาจจะบาดมือนะลูก
อ่ะ เอาไหนต่อ
มีอีกไหม
ดูข้างๆสิ
โอเคหมดแล้วลูก
หมดแล้วเหรอ?